มาค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะคะ ทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการเฮ็ดพิธีฝังว่านไม้มงคลใต้หลุมเสาศาลพระภูมิค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้กะวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็นานี่นะคะสำหรับทางด้านพระอาจารย์นะคะที่วัดน้องคูเพิ่นได้มีการมาบอกรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับการตั้งศาลค่ะพี่น้องทางด้านพระอาจารย์ก็เลยได้มีการถามไปอีกนะคะว่า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะว่างไหมตอนเช้าได้ไปทำอะไรไหมนะคะแม่หน่อยก็บอกว่ากะบ่ได้ไปไสนะคะ ทางด้านพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีวันเถาะนะคะก็เลยนี่ละได้บอกให้ แม่หน่อยนะคะบอกว่าสำหรับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ก็สิมีการ ฝังว่านไม้มงคลเนาะพี่น้องเนาะนะคะบ่ว่าสิเป็นในฝั่งของทางด้านเสี่ยนนท์กับเจบีนะคะก็มารวมในงานงานนี้นำวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะหลายคนได้เห็นก็พากันคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันค่ะพี่น้องนะคะว่าขอให้บ้านหลังนี้อยู่แล้ว ร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาหลายคนกะบอกว่าแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะกะแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็ถือว่ามาจากน้ำพักน้ำแรงของอุ๋งอิ๋งของอุ๋งอิ๋งเองนั่นแหละนะคะก็เป็นบ้านที่เอิ้นว่าอ่าหลายๆคนนี่พากันเอิ้นว่าเป็นบ้านหอฝันก่อนหน้านี้นะคะตอนที่น้องมาแรกๆน้องก็ได้มีการมาออดิชั่นกับทางด้านบอสโจเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วบอสโจคือว่าได้เห็นเด็กน้อยผู้นี้ ก็เลยนี่แหละได้รับเขามาอยู่ในวงนำนะคะนอนย้อนที่ความที่แบบว่าน้องแบบเป็นเด็กหน่อยใส่ๆซื่อๆไหมคะพี่น้องนะคะแล้วก็ได้รับเขามาแล้วก็ปั้นกระดันเด็กน้อยผู้นี้นะคะแล้วก็ดังอีหลีค่ะพี่น้องจนตอนนี้ก็ยังดังนะคะ แล้วสำหรับบ้านหลังนี้ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะนะคะ แล้วต้องบอกก่อนนะคะพี่น้องว่าสำหรับคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เตรียมปากกามาจดค่ะพี่น้องเป็นอย่างคือว่าจังสันสำหรับพิธีแบบนี้มีหรือที่จะไม่มีตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะนะคะมีอย่างแน่นอน ซึ่งอันนี้บอกเลยพี่น้องว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี แฟนคลับสิแบบไปพิจารณากันเองนะคะพี่น้องนะคะว่าเห็นเป็นตัวใดพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นคลิปวิดีโอให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกัน แล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้เห็นเป็นตัวใดไปเบิ่งคลิปกันค่ะ
<laughs>
ฤกษ์งามยามดีครับ
เออเอาใส่สองพัน
ตัวใดอีล่ะ
ลาเห็นเป็นตัวเอ
หืม
อืมตัวอี
เราเห็นเป็นตัวอี
มันเป็นเออยู่ติ
เอไง
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะนะคะบางคนนี่บอกว่าข้อยเห็นเป็นเจ็ดสามพันนะพี่น้องแต่ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งรู้บ่ค่ะพี่น้องว่าน้องเห็นเป็นตัวใด อุ๋งอิ๋งน้องบอกว่าน้องเห็นเป็นตัว A ตัว A ใหญ่ด้วยซ้ำคันสิว่าไปแล้วนี่ก็คือจั่งที่อุ๋งอิ๋งน้องได้ว่าอีหลีนั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นคือจั่งตัว A ติดกันแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับบางคนบอกว่าข้อยเห็นเป็นเจ็ดสามพันนะพี่น้องเอาอันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี แฟนคลับสิพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่ละตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อนี้นะคะเอิ้นว่าก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะอ่านี่สำหรับในมื้อนี้ก็ได้มีอ่าเสี่ยนนท์กับ เจ บี มาร่วมในงานงานนี้นำนะคะเสี่ยนนท์กับ เจ บี นี่นะก็ได้มีการเอิ้นว่าแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบ้านหลังนี้หลายคนก็บอกว่าขอให้อยู่เย็นเป็นสุขวันทองเงินทองไหลมาเทมานะคะบ่ให้มีหนี้มีสินเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็พากันคอมเมนต์กันรัวๆวันเถาะนะคะแล้วที่แฟนคลับหลายคนอยากจะให้มีก็คือเป็นประตูอ่าเป็นประตูบ้านค่ะพี่น้องเป็นประตูเปิดปิดบ้านเนี่ยล่ะนะคะหลายคนก็อยากสิให้มีวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็คิดว่าทางด้านพ่อเอกกับแม่หน่อยนี่ก็น่าสิเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่ทันได้ฮอดเวลาหรือว่าอิหยังจั่งใดนะคะแต่ว่าก็คิดว่าน่าสิเฮ็ดอยู่นั่นล่ะนะคะตอนนี้นี่เอิ้นว่ารั้วนี่อ่าโอ้ทางด้านพอสร้างเพิ่นบอกว่าหลักล้านพุ่นนี่ค่ะพี่น้องอันนี้เฉพาะรั้วบ้านเด้นะคะก็สมแล้วล่ะพี่น้องที่เป็นบ้านซุปตาเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะในมื้อนี้ก็เป็นพิธีฝังว่านไม้มงคลใต้หลุมอ่าเสาศาลพระภูมิเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็บ่ทันได้แบบว่ามีการเฮ็ดขึ้นตั้งขึ้นวันทอแต่ว่าในมื้อนี้ก็เป็นพิธีอ่าฝังว่านไม้มงคลอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการนี่ล่ะอ่าเฮ็ดพิธีนำวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะทางทีมงานรถตู้พ่อเอกแม่หน่อยนะคะตอนนี้ก็อยู่บ้านน้องคู่อยู่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อแรกนี้ก็สิไปทำการแสดงอยู่อำเภอสุวรรณภูมิค่ะพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะผู้ใดที่อยู่ไกลก็อย่าลืมไปส่งกำลังใจให้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะก็มารอเบิ่งกันนะคะว่าสิเป็นจังได๋ซื้อว่ามื้อแรกนี้คนสิอาญะอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นนะคะพี่น้องสำหรับตัวเลขที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เห็นคือตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาว่ามาจากันได้คือว่าเป็นการแบ่งปันวันเถาะนะคะหลายคนเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งคันให้ถามแอดมินนี่แอดมินก็มองว่าคือจั่งเป็น เลขเจ็ดกับหัว แล้วก็สิเป็นเลขสามไหมคะพี่น้อง นะคะ ก็คือจังที่หลายๆคนได้เห็นนั่นแหละว่าเป็นเจ็ดสามแต่ว่าการที่หมายความว่าเลขเจ็ดอ่าเขียนกลับหัวจังซี่นี่ มันหมายความว่าจังไดปกติเลขเจ็ดจะเขียนเป็นแบบนี้แม่นบ่คะพี่น้อง แต่ว่าแอดมินเห็นเป็นเลขเจ็ดกลับหัวแบบนี้ แสดงว่าจังใดอันนี้ก็บ่รู้คือกัน เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ลองไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ เอิ้นว่าสำหรับช่วงนี้นี้มีตัวเลขเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะคันห้าบ่อยากสิลืมบ่อยากสิพลาดกันก็อยากสิให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้จดไว้ แต่ว่าบางคนบอกว่ามื้อแลงนี่ล่ะข่อยบ่พลาดข่อยสิเอาไปใส่ทางต่างประเทศพันนะพี่น้องเอากะนี่ล่ะตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเหมือนกับแม่น้อยนี้เพิ่นสิเห็นเพิ่นก็เห็นเป็นของเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แล้วเหมือนกับว่า เพิ่นสิมีในใจไหมคะพี่น้องเห็นแล้วก็เก็บไว้ในใจวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นนะคะพี่น้องก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้บ้านหลังนี้นี่คนเงินคนทองเข้ามาหลายๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นี่ละอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขนะคะนั่นนะคะพี่น้องสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แต่นี้ให้พ่อช้างปิดก้นหลุมได้เลย
กินก่อนจะ
พอนอนแล้วดิ
ว่าอะไรก็ อะไรก็ลูกเพ่
มีแต่ไม่มีไม่ได้นอน
หือ เอาอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เรื่องการจินตนาการนี่คอยบ่ทันเรียนจบปะ
วันนี้ครับ
แต่คนมนต์ฤดีเลยสุดยอดอะ ถือไว้
ตัวไหนอีล่ะ
ถือไว้นะ